ให้ธรรมชาติบำบัดสุขภาพคุณทุกวัน การนวดกดจุดฝ่าเท้าด้วยแผ่นนวดเท้า EVA สุขภาพดีด้วยสัมผัสที่ปลอดภัยและนุ่มนวล ในยุคที่การดูแลสุขภาพกลายเป็นสิ่งจำเป็นมากกว่าทางเลือก การนวดกดจุดฝ่าเท้า ถือเป็นหนึ่งในวิธีดูแลสุขภาพที่ง่าย ประหยัด และทำได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อนำมารวมเข้ากับนวัตกรรมใหม่อย่างแผ่นนวดเท้า EVA จาก SAWAKY ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริง ทั้งในเรื่องของประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความรู้สึกผ่อนคลายอย่างแท้จริง ทำไมนวดเท้าจึงสำคัญ ฝ่าเท้าของเรามีจุดสะท้อนหรือ reflex point ที่เชื่อมโยงกับอวัยวะสำคัญทั่วทั้งร่างกาย เช่นหัวใจ ไต ปอด ลำไส้ และสมอง การกดจุดและนวดเท้าอย่างถูกวิธี สามารถกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต ช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ลดอาการอ่อนเพลีย และช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อดีของการนวดกดจุดด้วยแผ่นนวด EVA แผ่นนวดเท้า SAWAKY ผลิตจาก Food Grade EVA ที่มีความปลอดภัยสูง เหมาะกับการสัมผัสโดยตรงกับผิวเท้า โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีเท้าบอบบาง ซึ่งแผ่นนวดชนิดแข็งอาจทำให้เกิดอาการฟกช้ำหรือเจ็บปวดตามจุดกด 1. ความนุ่มนวลแต่ยังได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ปุ่มนวดที่ออกแบบพิเศษให้ยืดหยุ่น เมื่อเท้ากดลงไปปุ่มจะบีบตัวเข้าหากันอย่างนุ่มนวล แต่ยังคงให้แรงกระตุ้นในจุดสำคัญทั่วฝ่าเท้าอย่างสม่ำเสมอ นวดแล้วไม่เจ็บไม่ช้ำ 2. ควบคุมแรงกดได้ด้วยตนเอง ผู้ใช้งานสามารถยืนบนแผ่นนวดแล้วขยับหรือเขย่งเท้า เพื่อเพิ่มแรงกดได้ตามต้องการ โดยไม่ต้องพึ่งผู้อื่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการนวดเท้าเป็นประจำ แต่ไม่มีเวลาไปสถานที่นวด 3. ประหยัดเวลาและเกิดผลเร็ว เพียง 10-15 นาทีต่อวัน แผ่นนวด SAWAKY สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานรู้สึกผ่อนคลาย กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิต และช่วยฟื้นฟูพลังให้กับร่างกาย 4. กระตุ้นอวัยวะภายในอย่างมีประสิทธิภาพ แผ่นนวดที่ออกแบบให้ปุ่มจำนวนมากครอบคลุมพื้นที่เท้าทั้งหมดในครั้งเดียวทำให้สามารถกระตุ้นอวัยวะภายในได้หลายส่วนพร้อมกัน เช่น หัวใจ ไต ระบบขับถ่าย ระบบประสาท ช่วยลดความเครียดและเสริมสมรรถภาพร่างกายโดยรวม นวัตกรรมที่ดูแลคุณจากปลายเท้า สู่สุขภาพที่ดี ในขณะที่แผ่นนวดแบบแข็งอาจทำให้รู้สึกเจ็บหรือไม่สบายตัว แผ่นนวด EVA ของ SAWAKY มอบสัมผัสที่อ่อนโยน ปลอดภัย ต่อทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะเจ็บเท้าเรื้อรัง หรือไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้ การนวดเท้าด้วยแผ่น EVA จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพียงวันละไม่กี่นาที สุขภาพดีเริ่มได้จากพื้นฐานอย่างฝ่าเท้า มอบของขวัญให้สุขภาพของคุณเองและคนที่คุณรักด้วยแผ่นนวดเท้า SAWAKY สัมผัสนุ่ม ปลอดภัย ใช้งานง่าย แต่เปี่ยมพลังในการฟื้นฟู ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.sawaki.com ข้อมูลดีมีสาระ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ